ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนานะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารีวิวโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่แถวแถวแยกตาลเดี่ยวนะครับ ติดระหว่างสารคามกับบุรีรัมย์นะครับ ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ แถวๆหลังปั๊มปตทนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ โดยรวมๆแล้วมีพื้นที่สองไร่นะครับ ก็จะมี รายการขุดบ่อน้ำโมเดลทรงตัว B ภาษาอังกฤษตัว B นะครับ แล้วก็ จะมี ร่องสวนร่องมะพร้าวด้วยนะครับ ขุดดินทั้งหมดขึ้นมาทำเป็นพื้นที่โคกเสริมระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารนะครับ ที่พักผ่อนระหว่างการเดินทางของลูกค้านะครับ เราก็จะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นตะพักลงมา แล้วก็จะมีเจาะสะดือน้ำด้วยนะครับ นี่นะฮะมีความลึกโดยรวมๆประมาณแค่ สามเมตรกว่าๆนะครับ ถึงสี่เมตร ตัวนี้เราก็จะเจาะเป็นสะดือเอานะครับ นะครับ ก็จะมีน้ำซึมนะน้ำตรงนี้จะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ ส่วนตรงนั้นจะเป็นน้ำที่อ่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราขุดบ่อเสริมระดับพื้นที่ขึ้นมานะครับ แต่ ดินยังไม่พอนะครับ ที่จะยกระดับพื้นที่สูงขึ้น เจ้าของที่เลยไปซื้อดินนะครับ จาก พื้นที่ข้างนอกนะครับ หน้าดินเอามาถมเพิ่มนะครับ เพื่อจะให้ยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีรอยอ่าการเทดินบ้างนะฮะ หินก็ตกลงไปก็เป็นธรรมดาของดินนะครับ เนี่ยนะครับ ดินโซนนี้นะฮะน้ำก็จะเป็นน้ำเค็มนะครับ จะออกเค็มๆหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการห่มดินนะครับ ต้องบำบัดน้ำซะหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละภูมิพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างพื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำเค็มนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของที่เนี่ยก็จะมาห่มดินนะครับ การห่มดินข้อดีก็คือการที่จะควบคุมอุณหภูมินะในส่วนของดิน นะครับ ให้ดินมีความชื้นนะครับ เพื่อจะระงับในส่วนของ น้ำเค็มนะครับ ที่จะระเหยขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็จะสร้างจุลินทรีย์ต่างๆเนาะในพืชนะครับ ดูการดูแลดินนะครับ เพื่อจะ ให้ดินดูแลพืชของเรานะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นคันล้อมพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับ พามาชมในส่วนของพื้นที่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร่องสวนร่องมะพร้าวนะครับ เจ้าของที่จะโฟกัสในเรื่องของการให้ลูกค้าที่เข้ามา เล่นนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ มาทานอาหารต่างๆ ได้พายเรือเล่นตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพายเรือรอบพื้นที่ได้เลยนะครับ ความกว้างของคลองไส้ไก่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ สี่ถึงห้า เมตร ความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ อ่าขุดทำเป็นคันล้อมที่นะครับ เอาไว้ให้อ่า ลูกค้าเดินเนี่ยสัญจรได้ครับ เนี่ยนะครับ ดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นดินทรายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะฮะจะมีรอยสไลด์บ้าง ตรงนี้เราเติมน้ำลงไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของดินนะครับ พอลงไปอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนตัวนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยพังทลายเท่าไหร่นะครับ ดินเหนียวลูกรัง นะครับ ก็เป็นพื้นที่หน้าแคบโดยประมาณสักสามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ โดยประมาณนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าคันล้อมนะครับ คันล้อมที่แล้วก็ร่องมะพร้าวก็สามารถที่จะปลูกมะพร้าวได้สองข้างเลยนะครับ เจ้าของที่ก็ได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำลง เป็นพลังงานทดแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พื้นที่สองไร่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรมาปรึกษาสอบถามกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์ขึ้นมานะครับ พี่ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษาสอบถามได้นะครับ กับทีมงานของเรานะครับ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ขอพรให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ